สวัสดีครับ ผมเป้ IT So Easy เรื่อง IT ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ วันนี้ผมจะพูดถึงการวางแผนตรวจสอบระบบ IT ต่อตอนที่2นะครับ ข้อแรกเราต้องเข้าใจธุรกิจของบริษัทที่เราจะตรวจก่อนนะครับ โดยการอ่าน 56-1 เอกสาร 56-1 เนี่ยครับหาได้ตามในเว็บของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ถ้าบริษัทนั้นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เราสามารถอ่านรายงานประจำปีของบริษัทได้แล้วก็งบการเงินล่าสุดนะครับ เบื้องต้นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าบริษัททำธุรกิจอะไร รายได้หลักมาจากสินค้าหรือบริการชนิดไหน หรือว่ากำไรส่วนใหญ่มาจากไหน product ไหนครับ แล้วก็ดูภาพรวมของบริษัทว่า พันธกิจหรือว่า วิสัยทัศน์ของบริษัทในอีก3ปี5ปีข้างหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือโครงสร้าง ระบบ IT ของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ บริษัทใช้ ERP ยี่ห้ออะไร ใช้ SAP หรือ Oracle หรือว่าระบบปฏิบัติการนะครับ พวก Windows หรือ Mac OS หรือว่าใช้เป็น Solaris หรือ AS400 อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ระบบฐานข้อมูลของบริษัทใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ อย่างเช่น Oracle RDBMS หรือ MySQL นะครับ หรือ Microsoft SQL หรือว่าจะเป็น IBM DB2 อะไรพวกนี้ครับ คือนอกจากเราจะต้องเข้าใจแล้วครับว่า Product แต่ละยี่ห้อคืออะไร เราต้องรู้ด้วยว่ามันทำงานยังไงครับคร่าวๆ นะครับ ข้อถัดไปครับ เราต้องดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับบริษัทในปีที่ผ่านมาบ้าง เช่น บริษัทที่เราตรวจเนี่ยอาจจะทำธุรกิจโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ เขารายได้ของเขาอาจจะ มาจากการขายไฟให้การไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าจู่ๆปีนี้เขาจะเพิ่ม line product ขึ้นมา เป็นทำผลิตแบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้าเพื่อขายอะไรแบบนี้ครับ จากเดิมเนี่ยที่เขาบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือใช่ไหมครับ เป็นไฟฟ้าอย่างเดียว ทีนี้แหละมันก็จะเพิ่มตัวแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาด้วย คำถามคือเขาบันทึกบัญชียังไงบ้าง นะครับ และใช้ และ ERP ตัวเดิมเนี่ยมัน support การบันทึกบัญชีของ Product ใหม่นี้ไหม บางบริษัทก็อาจจะเพิ่งเปลี่ยน ERP ใหม่ใช่ไหมครับ จากเดิมเป็น ERP ตัวเก่า เปลี่ยนมาเป็น SAP อย่างเงี้ย การเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้มันก็จะกระทบการตรวจสอบของเราเหมือนกันนะครับ ข้อถัดไปเราต้องเอา working paper audit program หรือว่า audit report ปีก่อนๆนะมาดูครับ ทีนี้ดูอะไรบ้าง เราจะต้องดูว่ามี observation ที่สำคัญน่ะ มีอะไรบ้าง ที่ความเสี่ยงสูงหรือกลางอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อาจจะย้อนไปดู working paper ปีเก่าๆ ย้อนหลังไปสัก 2-3 ปีอะไรเงี้ยครับ ดูว่ามี observation อะไรที่มันถูกเลสซ้ำขึ้นมาซ้ำซาก ต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับมาอาจจะเกิดจากการที่ ผู้รับตรวจเขาไม่ยอมแก้ ด้วยสาเหตุอะไรเราต้องมาวิเคราะห์อีกว่า เพราะ Top Management รับความเสี่ยงตรงนั้นหรือเปล่า หรือว่า Audit Follow Up ไม่ดีทำให้ประเด็นยังค้างคาต่อไปเรื่อยๆ หรือสื่อสาร ไม่ถึงจุดสุดท้ายนำมาซึ่งการแก้ไขประเด็นนั้นๆนะครับ ทีนี้หลังจากเรารีวิว observation ปีก่อนแล้วเนี่ย เราอาจจะ มุ่งเน้นหรือเปล่า ในปีปัจจุบันว่า เราอาจจะตรวจ ลึกลงไปอีกในจุดที่เราเคยเจอ observation ตรงนั้นนะครับ ทีนี้ถัดไปข้อถัดไปครับเป็นการ อ่าน policy procedure รวมถึงศึกษา org chart ขององค์กรนะครับ เพื่อดูภาพรวมว่า โอเค บริษัทเนี้ย นโยบายทั่วไปเป็นยังไงบ้าง หรือนโยบายที่เกี่ยวกับ IT มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมของบริษัท ทีนี้เราต้องลองคุยกับ IT Head ดูครับว่า มีฟังก์ชันไหนในแผนก IT บ้างที่บริษัท outsource ไปให้ข้างนอกทำ ครับ อย่างเช่นบริการคลาวด์หรือว่าการจัดเก็บข้อมูล หรือ backup ข้อมูลต่างๆ บางบริษัทอาจจะใช้ Microsoft ใช่ไหมครับ เพื่อช่วย ในการลดภาระของบริษัท ทีนี้เนี่ย auditor จะตรวจหัวข้ออย่างนี้ยังไง ในกรณีมีการ outsource บางทีเราอาจจะ review service level agreement นะครับว่าที่บริษัท sign กับ Microsoft ว่า โอเค เงื่อนไขเป็นยังไงบ้าง หรือว่า เคยมีเคสที่เป็น incident เกิดขึ้นไหมว่าการเก็บข้อมูล Cloud Error หรือว่าเกิดปัญหาบางอย่างอะไรแบบนี้ครับ เราอาจจะรีวิว ข้อมูลตรงนั้นได้เหมือนกันว่าบริษัท outsource นะครับเขาทำตามเงื่อนไข ที่ระบุไว้ใน SLA หรือเปล่า เวลาที่ใช้ในการแก้ไขเหมาะสมไหม หรือว่าจำนวน incident ที่เกิดขึ้น มันมีมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้เราอาจจะศึกษาบริษัทโดยใช้วิธีเดินทัวร์รอบบริษัท หรือว่า ขอไปทัวร์โรงงานอะไรเงี้ยครับ เพื่อดูว่า มี area ไหนที่มีความเสี่ยงเป็นพิเศษ หรือ จุดที่เราสนใจเป็นพิเศษนะครับ ข้อถัดไปเราก็จะต้องดูพวก กฎหมายหรือว่า regulation ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ IT ดูพวก Computer Crime Act หรือกฎหมายลิขสิทธิ์ ถ้าบริษัทใช้ Windows เถื่อนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เราจะต้องทำไงบ้าง เราอาจจะต้อง recommend ลูกค้าหรือเปล่า นะครับ หรือว่ากฎหมายเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ การโอนเงินหรือโอนบิตคอยอะไรพวกนี้ครับ หรือกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือพรบคอมต่างๆนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันใหม่ๆ อย่าง Clubhouse เงี้ย เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้ามีคนไปหมิ่นประมาทกันใน Clubhouse เงี้ย เราจะฟ้องร้องได้หรือเปล่า หรือว่า พนักงานในบริษัทที่เราตรวจอยู่เนี่ยเขาเอาข้อมูลบริษัทไปเปิดเผยใน Clubhouse อย่างเงี้ย ในเมื่อแอปเนี้ยไม่มี log หรือ Audit log เอาไว้ให้เราดูว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง ทีนี้ครับ ถ้าเกิดข้อเคสหมิ่นประมาทเกิดขึ้นเราจะทำยังไง ก่อนที่เราจะวางแผนการตรวจสอบ IT Audit นะครับ เราต้องเข้าใจมาตรฐานและแนวทางของ ISACA ก่อนนะครับ จรรยาบรรณของ IT Audit ที่ ISACA บอกว่าเราควรจะมีก็มีตามนี้นะครับ อย่างแรกคือเราต้องทำตามมาตรฐานและขั้นตอน ของ ISACA ที่เหมาะสมในการกำกับดูแลและบริหารระบบ IT ของบริษัทที่เราตรวจนะครับ เช่นมาตรฐานเรื่องการตรวจสอบ การควบคุม ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ หรือการบริหารความเสี่ยงนะครับ ข้อถัดไปเราจะต้องตรวจอย่างมีเป้าหมายครับ เวลาเจอตรวจแล้วเจอประเด็นเนี่ย เราต้อง confirm fact ก่อนเสมอ นะครับ แล้วก็หาหลักฐานต่างๆ มาสนับสนุนนะครับ รวมถึงมีความสงสัยเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ เราต้องรู้จักเอ๊ะ เวลาเราตรวจเจออะไรผิดปกตินะครับ ไม่ใช่ปล่อยผ่านไป นะครับ ข้อถัดไปคือเราควรจะรักษามารยาทเวลาคุยกับผู้รับตรวจนะครับ เช่นการควบคุมอารมณ์อะไรเงี้ยครับ เวลาบางทีผู้รับตรวจเขาพูดนอกเรื่องออกยาวเลยอะไรเงี้ย เป็น10นาที เราก็ต้องมีวิธีดึงกลับมาใช่ไหมครับ รวมถึงวิธีการแต่งกายให้ดู professional เวลาออกไปนอกบริษัท หรือที่บริษัทลูกค้านะครับ ข้อถัดไปเป็นเรื่องการรักษาความลับครับ ก็คือ ความลับที่เราเจอในระหว่างการตรวจสอบอย่างเงี้ย อย่าเอาไปพูดให้ใครฟัง แม้แต่คนในครอบครัวนะครับ มันจะรั่วไหลออกไปได้ ข้อถัดไปคือเราจะต้องพัฒนาตัวเองในด้านสายอาชีพนะครับ ทั้ง soft skill แล้วก็ทั้ง ฝั่งที่เป็นความรู้เชิงเทคนิคนะครับ เราต้องสอบ CISA CISM หรือ CISSP นะครับ ทีนี้เวลาเราตรวจเจอประเด็นที่สำคัญเนี่ย เราจะต้องบันทึกเอาไว้นะครับใน working paper หรือ audit program เสมอ รวมถึงมีการรายงาน ใน audit report นะครับ และรายงาน ประเด็นที่ตรวจเจอไปให้ลูกค้าแล้วก็ audit committee นะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ISACA บอกว่าถ้าไม่ทำตามเนี่ย อาจจะนำไปสู่การริบใบอนุญาตเลยนะครับ และการสอบสวน นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาผมไม่เห็นเคยเจอ คนใกล้ตัวถูกริบใบอนุญาตเลย หรือเพราะเขาปฏิบัติตัวดีไม่รู้นะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงวิธีการวางแผนการตรวจสอบ IT Audit ในระดับ Engagement หรือระดับราย job ไปนะครับ หลังจากที่เราทำ กิจกรรมวิเคราะห์ความเสี่ยง จนได้แผนการตรวจสอบรายปีมาแล้วเนี่ย ปกติงาน IT Audit นะครับ จะแบ่งหลักๆเป็น 3 อย่าง อย่างแรกคือ ITGC อย่างที่ 2 Application Control Review นะครับ อย่างที่ 3 คือ Data Analytics ผมเริ่มที่ ITGC ก่อนนะครับ ITGC เนี่ยคือการตรวจ IT General Control เป็นการตรวจหรือ มุ่งเน้นไปที่แผนก IT ล้วนๆเลยนะครับ ซึ่ง หัวข้อที่ตรวจ ITGC เนี่ยจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว เช่น Access to Program and Data หรือ Program Change แล้วก็ System Development แล้วก็ Computer Operation นะครับ ทีนี้มันจะมีtemplate ในการตรวจสอบ ที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เช่น Audit Objective หรือความเสี่ยงหรือ Control ในการตรวจแต่ละหัวข้อเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญในการวางแผนการตรวจสอบ ITGC ครับ เราควรจะต้องดูว่า IT Head ครับเขาเปลี่ยนคน มาจากรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ คนเก่าลาออกไปแล้วหรือยัง มีคนใหม่มาแทนไหม นะครับ หรือว่าแผนก IT อ่ะ มีการ outsource ฟังก์ชันงานบางอย่างไปให้ vendor ภายนอกหรือเปล่า เช่นอาจจะ เป็นกิจกรรมการ backup ใช่ไหมครับ ที่ให้ Microsoft เก็บไว้บนคลาวด์อะไรแบบนี้ หรือว่า เอ๊ะที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเนี่ย หรือในงวดที่กำลังจะตรวจในปัจจุบันเนี่ยครับ บริษัทมีการพัฒนาระบบ ERP ใหม่หรือเปล่า หรือเป็นระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องที่สำคัญนะครับ ทีนี้step ที่เราวางแผนการตรวจสอบครับ เราจะต้องทำเอกสารตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อ engagement letter นะครับ มันคือจดหมายที่ระบุ objective แล้วก็ scope หรือ timeline หรือ deliverable ในการตรวจสอบนะครับ ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็เอกสารต่างๆ ที่เราจะขอลูกค้าหรือผู้รับตรวจนะครับ มีอะไรบ้าง แล้วก็ reporting requirement ต่างๆ timeline ในการเข้าตรวจ เราจะเข้าตรวจในวันเดือนปีไหนบ้าง นานเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ จะ exit meeting วันไหน หรือว่าจะออก management letter ให้ลูกค้าวันไหน รวมถึง ให้เวลาลูกค้ากรอก management response กลับมาวันไหน แล้วก็วันที่ออก final report จะเป็นวันไหนสำหรับการตรวจสอบ ITGC เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น IT External Audit นะครับ หรือว่าจะเป็น IT Internal Auditor Scope ก็จะเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่างๆ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถัดไปจะเป็นหัวข้อ Application Control Review นะครับ ผมจะพูดถึงในกรณี External IT Audit ก่อนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะมีscope นี้มาได้เนี่ย มันมักจะมี requirement มาจาก Financial Auditor Team นะครับ ที่ให้ทีม IT Audit ช่วยตรวจ เช่นปีนี้ Financial Audit Team เขาไปประเมินความเสี่ยงครับว่า process การจัดซื้อมี IT Control เยอะ เช่นการอนุมัติใน SAP ต่างๆ อนุมัติ PO ต่างๆ อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งปกติ Financial Audit ครับเขาจะทำการ walk through process ที่จะตรวจ เช่น สมมุติเขาวางแผนที่จะตรวจ process การจัดซื้อใช่ไหมครับ เขาก็จะสุ่มเอกสาร purchase requisition 1 ใบ ออกมานะครับ แล้วไล่ไปถึง purchase order ว่าเป็นเบอร์อะไร ถัดไปถึงขั้นตอนการรับของหรือ good receive จนกระทั่งการจ่ายเงินหรือไปที่ payment voucher นะครับ พอ walk through ไปแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจเลยว่า เฮ้ย ในแต่ละ process เนี่ย กระบวนการอนุมัติเนี่ยเขาอนุมัติในระบบหรือว่าอนุมัติบนกระดาษ นะครับ ทีเนี้ยพอ walk through มาแล้วเนี่ย Financial Audit จะรู้เลยว่าอันไหนเป็น IT control อันไหนเป็น non IT control นะครับ step ถัดไปก็คือหลังจาก walk through มาแล้วเนี่ย จะมีการนัดประชุมครับ หรือพูดคุยกันระหว่าง Financial Audit Team กับ IT Audit Team นะครับ เพื่อกำหนด scope ต่างๆ ที่จะให้ช่วยตรวจนะครับ สมมุติ Financial Audit เขาได้ scope ที่จะให้ช่วยตรวจมาแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องการอนุมัติ purchase order ใน SAP ใช่ไหมครับ ผมสมมุติยกตัวอย่างนะครับ Audit Objective ในเรื่องนี้ก็จะเป็น PO เนี่ยจะต้องอนุมัติโดยผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้น แล้วก็ความเสี่ยงในหัวข้อนี้ก็น่าจะเป็น PO อนุมัติโดย ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แล้วก็ Control ที่ควรจะมีก็คือ การ อนุมัติสิทธิ์ในระบบ SAP นะครับ ว่าจะต้องเป็นแผนกจัดซื้อเท่านั้น วิธีการตรวจก็คือเราอาจจะ ขอ access matrix ใน SAP ครับ มาจากแผนก IT นะครับ เพื่อมาดูว่าใครมีสิทธิ์ access matrix นี่หมายถึงเป็น เอกสารนอกระบบก่อนนะครับ ว่าเขาดีไซน์ยังไง ว่าเขาอนุญาตใครบ้าง ในการอนุมัติ PO ใน SAP นะครับ ถัดไป IT Audit ก็จะเข้าไป ดู config ในระบบครับว่า สิทธิ์ที่เขาได้จริงๆในระบบเนี่ย เหมาะสมไหมตาม Access Matrix ที่ดีไซน์เอาไว้นะครับ ทีนี้หลังจากการพูดคุยระหว่าง Financial Audit กับ IT Audit เสร็จแล้วเนี่ย โอเคก็จะมีการตกลงกันว่าจะให้ตรวจหัวข้อนี้นะ สมมุติมี 10 หัวข้อ ใช่ไหมครับ step ถัดไป IT Audit ก็จะต้องทำ Budget เพื่อมาเสนอ Financial Audit อีกครั้ง Budget ในแง่นี้คือ Budget ที่ list ออกมาว่าเราจะใช้ IT Audit กี่คนใน engagement นี้ครับ สมมุติใช้ 3 คนมี Audit ตำแหน่ง Junior Senior AM นะครับ แล้วก็ค่าตัวต่อชั่วโมงของแต่ละตำแหน่ง คือกี่บาทต่อชั่วโมงนะครับ คูณจำนวนวันที่ตรวจเข้าไปทั้งหมด นะครับ แล้วก็ระยะเวลาตรวจนะครับ แล้วทีนี้ก็ อาจจะมีค่าเดินทางครับ เช่นค่าเครื่องบินหรือว่าค่ารถตู้ไปต่างจังหวัดพวกนี้ครับ ทีนี้กระบวนการนี้ในบริษัท Big 4 ครับ มันจะมีการชาร์จค่าใช้จ่ายระหว่างกัน เนื่องจากบริษัทของ Audit ของ Financial Audit นะครับ เขาแยกออกไปเลยว่าเป็นบริษัทสอบบัญชี แต่ทีนี้บริษัท ของ IT Audit นะครับ มันมักจะ อยู่ภายใต้บริษัท Advisory หรือว่าเป็น ผู้ให้คำปรึกษานะครับ ซึ่งจะต้องชาร์จ จะต้องมีการชาร์จค่าใช้จ่ายข้ามกันระหว่างบริษัท กระบวนการนี้เลยยุ่งยากนิดนึงนะครับ ถัดไปเนี่ยหลังจาก Financial Audit ได้รับ Budget จาก IT Audit แล้วเนี่ย ก็จะมีกระบวนการรีวิว Budget นะครับ ว่ามัน make sense ไหม หรืออาจจะมีการต่อรอง Budget ว่าโอ้ปีนี้ทำไม Budget สูงไปนะ scope เหมือนเดิมเลยทำไมชาร์จเยอะจังอะไรแบบนี้ครับ ก็ต้องมีการ revise budget กันจน final ครับ ถึงจะมีการทำ engagement letter ต่อไปนะครับ แล้วถ้าเป็น IT internal audit ล่ะครับ กรณีนี้ถ้าจะตรวจ application control ก็ปกติ scope มักจะมีการระบุไว้ในแผนการตรวจสอบประจำปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง CAE อ่ะจะเป็นคนพิจารณา หรือมอบหมายให้ Director หรือ Manager เป็นคนคิด scope ในการตรวจสอบเองนะครับ ซึ่งผู้ได้รับการมอบหมายเนี่ยก็จะนัดคุยกับ อย่างในตัวอย่างก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อใช่ไหมครับ เพื่อเข้าใจ process แล้วก็ทำการ walk through เหมือนกันเลย ทีนี้ walk through ออกมาแล้วเนี่ยอาจจะพบว่า เฮ้ยรายการซื้อในต่างประเทศเยอะกว่าในประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าในต่างประเทศมีสาระสำคัญ เขาก็จะเลือกที่จะตรวจสอบความเสี่ยงที่อยู่ในต่างประเทศ เพราะว่ายอดมัน material กว่า ใช่ไหมครับ ทีนี้ในเรื่อง budget เนี่ย สิ่งที่ผมเคยทำเนี่ย ตอนเป็น internal audit เนี่ย ผมก็ใช้ budget ตามจริงครับ ชาร์จไปจริง ๆ เลยนะครับ ทีนี้scope ถัดไปคือการตรวจ Data Analytics นะครับ ซึ่งหัวข้อนี้มันค่อนข้างต้องใช้ specialist หรือคนที่จบมาโดยตรง อาจจะเป็นวิศวะคอม วิทยาคอม หรือว่าคนที่จบ IT มาตรงๆนะครับ เนื่องจากการใช้ tool พวกนี้ต้องใช้ความรู้และทักษะครับ เช่นใช้ tool ที่ชื่อ Python นะครับ ซึ่ง scope อะครับเวลาเราจะคิดจะตรวจหัวข้อนี้เนี่ย อย่างเช่นเรื่อง PO ใช่ไหมครับ ผมอาจจะยกตัวอย่างว่า เอ๊ะมี PO ที่อนุมัติใน SAP ในวันหยุดหรือเปล่า ไหนลองตรวจใช้ Data Analytics Test 100%สิ ทีเนี้ย process ในการดึงข้อมูลนะครับ เราก็ต้องดึงข้อมูลมาจาก SAP แล้วไปวิเคราะห์ใน Python อีกทีนะครับ ทีนี้ใน part เวลาทำ engagement letter ครับ IT Audit จะต้องระบุ field ใน SAP ที่เราต้องการ เช่น เลขที่ PO ใช่ไหมครับ วันที่ตรวจ วันที่สร้าง PO หรือวันอนุมัติ PO แล้วก็ผู้อนุมัติ ชื่อผู้อนุมัติ PO แล้วก็ยอดซื้อที่เป็น amount ใน PO นะครับ เพื่อแผนก IT ของลูกค้าครับ จะได้ดึงข้อมูลออกมาให้ถูกนะครับ ทีนี้step ถัดไปก็ต้องมีการพูดคุยใช่ไหมครับ เพื่อดีลให้แผนก IT เนี่ยดึงข้อมูลออกมาให้ แล้วเราจะได้นำข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อครับ ในตอนหน้าผมจะพูดถึงการตรวจสอบหรือลง fieldwork จริงนะครับ ถ้าใครชอบตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ